ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็กลับมาเหมือนเดิมต้นซ่านเองนะครับแล้วก็กลับในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมเออวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูปืน ดี แอล คิว สามสาม Holiday นะผมว่าปืนเนี่ยมันควรน่าจัดไหมนะทุกคนแล้วเป็นปืนแบบเอฟเฟกต์ยังไงนะผมสำหรับคนที่กำลังจะจัดนะทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่เข้าเล่นในเกมนี้ใหม่นะทุกคนปืนนี้เป็นปืนที่กลับมาขายนะเป็นปืนประจำปีก็ว่าได้เลยนะผมมาทุกสิ้นปีนะมาช่วงคิดอ่าวันคริสต์มาสอะไรพวกนี้นะทุกคนเออคือแบบใครที่จะจัดแนะนำให้จัดนะทุกคนเพราะว่าตู้ปืนกระบอกนี้เนี่ย มันมี legend สองกระบอกเลยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมสุ่มเมื่อปีที่แล้วนะผม ใช่ครับปีที่แล้วนะทุกคนเอออันนี้คือแบบของปีที่แล้วนะผมสุ่มสองครั้งผมได้เลยทุกคนเออแบบเป็นตู้ที่แบบออกค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับผมเออก็ตู้นี้อย่างที่ผมบอกไปคือมันมีปืน legend สองกระบอกเลยนะผมมีทั้ง ดี แอล นะครับผมแล้วก็มีทั้งตัวของ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด Holiday เองนะครับแล้วของในตู้เนี่ยมันก็เป็นของที่แบบโอ้โห แบบตามธีมมากเลยทุกคนเนี่ยมีทั้งรถส่งของขวัญระเบิดหิมะที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ตุ้งติ้งแบบที่เขาห้อยแบบตามอ่าต้นคริสต์มาสอะทุกคนแล้วก็นี่เป็นท่าเต้นนะครับผมดูโอ้โห ปึ๊บดู เนาะ คือแบบตู้นี้ใครแบบเหมาก็ค่อนข้างที่จะครบนะทุกคนเพราะได้ legend ทั้งสองกระบอกแถมได้ตัวละครมาอีกนะผมเป็นตัวละครตัวนี้นะผมเห็นไหมโอ้โคตรเข้าธีมอ่ะทุกคนเออแล้วก็มีปืนพก เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ปืน เอ จี อาร์ นะครับผมที่เหมือน ยู แอล เจ็ดสาม ยู อย่างไงอย่างนั้นเลยนะทุกคนแล้วก็นี่เป็นตัวล่มนะครับผมเออก็ประมาณนี้ทุกคนคือแบบปืนกระบอกเนี้ยมันถ้ามันเหมาก็ประมาณหมื่นต้นๆผมก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะเพราะมันมีสองกระบอกทุกคนแล้วสองกระบอกเนี้ยเป็นสองกระบอกที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมกระบอกหนึ่งก็ sniper ที่ดีเกือบที่สุดนะผมก็ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ทุกคนเพราะว่าปืนเนี่ยมันมีอ่า เขาเรียกไงจุดตายที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ปืนหนึ่งเจ็ดอ่ะเป็นปืนที่แบบเล่นได้ทุก meta นะผมเออจะเล่นได้มันเล่นได้ทุก meta แล้วทุกคนเออปืนกระบอกเนี้ยก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนดูผมว่าน่าจัดขนาดไหนนะทุกคนเออแล้วก็เดี๋ยวดูของแต่งปืนด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ดูทุกคนเห็นปะโอ้โหโคตรเข้าอ่ะกับตัวสตาร์ เอ้ยมันต้องเรียกว่าซันตี้ใช่ไหมเออซันตี้ผู้หญิงนะโอ้โหโคตรสวยทุกคนโคตรเท่อะแล้วแบบคู่กันจัดอ่ะเออก็ประมาณนี้ทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปผมขอคนหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจ สามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซาซีเฮดด้าผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin นะทุกคนโอ้โหกันก็ค่อนข้างสวยนะคนดูดิมีเอฟเฟกต์แบบเขาเรียกประกายดาวทุกคนเออดูโอ้โหอันแรกใช้เป็นตัว เอ็ม ไอ พี Light นะครับผมเพื่อทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็ลด delay เมื่อเราวิ่งยิงนะครับผมก็คือแบบเวลาเราซูมหรือยิงเนี่ยมันจะแบบบางครั้งมันจะชะงักใช่ไหมทุกคนแต่นี่มันจะไม่ชะงักนะทุกคนเออต่อไปคือตัว วาย เค เอ็ม Compact Stock นะครับผมทำให้เราซูมไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปคือตัว Perk เอฟ เอ็ม เจ นั่นเองนะผมจะทำให้เรายิงทะลุได้นะทุกคน ต่อไปคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะผมจะทำให้เราซูมไวขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด delay เมื่อเราวิ่งยิงนะครับผม ต่อไปคือตัว Extended Mag A นะผมจะเพิ่มกระสุนมาสองนัดนะทุกคนเออสำหรับใครที่แบบชอบเก็บเสียงก็ใส่เป็นตัวเก็บเสียงก็ได้นะผมเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Light ตัวนี้นะผมแทนตัว magazine นะผมตัวนี้ตัวแทนตัว magazine ก็ได้นะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ loadout ปืนของผมโอ้โหดูโคตรสวยทุกคนดูดิโอ้โหมีเอฟเฟกต์ประกายดาวด้วยโอ้โหเกินไปเปล่าก็ไปทุกคนเนี่ยไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้าไปในเกมแล้วนะผมผมว่าได้เป็นโหมดของตัว Hard Point กระดาน Red นะทุกคนแต่ไม่ใช่ Red ธรรมดานะผมเป็น Red Holiday นะทุกคนเออเป็นด่านที่แบบเหมือนเก่ามากเลยนะผมตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยทุกคนเออด่านโคตรสวยดูมีพระจันทร์ด้วยโอ้โหเกินไปปกติมันเป็นตอนเช้าใช่ไหมทุกคนเออนี่มันเป็นตอนแบบกลางคืนทุกคนโคตรเท่มาดิอยู่ไหนวะนี่เดี๋ยวเจอ Holiday ก็คือปืน Holiday คนเกมได้แบบปรับมาใหม่นะมันจะมีเอฟเฟกต์รอบปืนด้วยนะผมเมื่อเราสังหารเนี่ยเอ้ยไม่โดนเปี้ยงไอ้ไม่โดนไปไหนอยู่นิ่งๆได้ไหมเดี๋ยวมันจะมีสองเอฟเฟกต์นะทุกคนเวลาเราสังหารเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะเป็นเอฟเฟกต์รอบปืนผมมาดิมาดิโอ้โหเป็นต้นคริสต์มาสด้วยโคตรสวยทุกคนมาดิตายไปโอ้โหมาอีกเปล่าโอ้โหเขาโผล่แต่หัวผมจะยิงโดนยังไงวะไปไปไปรถซากำลังมาโอ้โหดูโอ้ยโคตรเท่ทุกคนดูดูดูเฮ้ยมาอีกเปล่าเฮ้ยอยากเห็นว่ะนี่ดูโอ้โหคิดโอ้โหเท่เกินไปปะโคตรเท่ทุกคน map ก็สวยปืนก็สุดยอดอะมา ต้นซ่ามาแล้วต้นซ่ามาแล้วปึ๊บคนอยู่ไหนหมดนี่ไงเน้นเน้นโหเอฟเฟกต์ยังไม่มาเลยทุกคนเดี๋ยวเอฟเฟกต์ยังไม่มารอโอ้โหข้างเข้าเฉยเลยอือเอ้ยเมื่อกี้แวบๆผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมน่าจะไม่แหละ อยู่ไหนวะเน้นเน้นโหนี่เอฟเฟกต์แรกมาแล้วถ้าผมเป็นเอฟเฟกต์แบบเห็นไหมทุกคนเป็นแบบสีเหลืองเหลืองอะรอบปืนทุกคนโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องมาแล้วเอฟเฟกต์แรกนะผมนี่ไงเน้นๆไปแล้วคือแบบน้ำแข็งเนี่ยทุกคนคือแบบยิงระยะล้านเมตรยังเห็นอะว่ามันสวยขนาดไหนอะทุกคนเออเนี่ยทุกคนอันนี้เอฟเฟกต์ที่สองนะผมโอ้โหสวยจัดแบบเป็นสายรุ้งอะทุกคนเออแล้วแบบเขาอยู่อยู่ตรงไหนก็เห็นหมดอะทุกคนความเด่นเนี่ยบอกเลยโคตรน่าจัดอะทุกคนใครที่แบบ main snipe นี่ควรจัดจัดเลยอะทุกคน <laughs> จัดจัดจัด <laughs> อย่างชอบเลยวะก็คือปืนนะมันแบบมันมาปีละครั้งเท่านั้นนะทุกคนเออเผลอๆแบบหลังๆอาจจะไม่มาแล้วก็ได้ผมเป็นปืนที่แบบค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมเป็นปืนประจำปีอะทุกคนเออพูดอย่างนี้ได้เลยอะแล้วตู้นะเป็นตู้ที่คุ้มที่สุดด้วยนะครับผมอยู่ไหนวะมาดิโอ้โหบอกเลยว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะทุกคนเออนี่ไปโดนนี่เอาโดนลัดนี่อยู่ไหนวะนี่เห็นไหมทุกคนดูเอฟเฟกต์โอ้โหเอฟเฟกต์น้ำแข็งอะนี่ดูเอฟเฟกต์น้ำแข็งแบบยิงปุ๊บน้ำแข็งกระจายทุกคนเอออยู่ไหนวะไม่กระเป๋าทางนี้นี่ไงเห็นแล้วไปไหนโอ้โหดูน้ำแข็งกระจายทุกคนตัวปิวอะโอ้โหสวยเกินแต่ผมจะแบบโชว์ปืนทุกคนดูนะดูความหล่อเท่ของปืนโอ้โหต้องจัดแล้วป่ะเออแบบสวยมากๆเลยนะคนใครที่กำลังหาแบบปืนสวยๆอย่างนี้ก็ลองดูคลิปนี้นะผมว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าควรจัดไหมนะทุกคนเออว่าเราเป็น main snipe ไหมอะไรนะเนี่ยไปอย่างดูโหเอฟเฟกต์สุดเกินสุดเกินมาดิเอ้ยไปโดนไปไหนเอ้ยปืนไปลั่นเอ้ยมาอีกแล้วตัวเดิมเลยอ้าวใจเย็นนี่ไงเอฟเฟกต์โอ้โหน้ำแข็งกระจายโอ้โห <laughs> เขาเขาดักรอผมเลยว่ะทุกคนโอ้โหเกินไปอะเป้ามาดิมาดิทางนี้มาเป้าไม่มาว่ะแล้วดูทุกคนเห็นไหมตอนเราแป๊บหนึ่งดิเออนี่เห็นไหมทุกคนตอนเราเล็งเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แบบรอบๆด้วยทุกคนแบบเป็นเส้นโคตรสวยอะโอ้โหเป็นประกายดาวทุกคนดูนี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบสีทองทองทุกคนเป็นสะเก็ดอะโอ้โหเกินไปเกินไปมาดิอยู่ไหนวะต้นซาร่างกายต้องการปะทะหาคนไม่เจอเลยเฮ้ยเขามาทางไหนเนี่ยทางนู้นเหรอไม่รู้อะไปไปจุดใหม่ดีกว่ามามาโหแล้วต้นคริสต์มาสนี่อย่างสูงอะทุกคนดูดิมีดาวข้างบนด้วยเออเก็บไปมาผมไปจุดใหม่ละมาดิอยู่ไหนกันวะเฮ้ยคนอยู่ไหนหมดเนี่ยหาคนไม่เจอเลยเดี๋ยวเขาต้องอยู่แถวจุดนี่แหละปึ๊บอยู่ไหนวะปึ๊บมาแล้วข้างบนนี่ไงเอ้ยไม่โดนนี่ไงเอ้ยใจเย็นยิงทะลุกล่องไปโอ้โหเทเกิดยิงทะลุกล่องได้ด้วยโอ้โหต้นต้าวันนี้ก็เกินไปโอ้โหไม่ยิงซะไม่เกรงใจไอ้กล่องของขวัญเลยโอ้โหยิงทะลุไปเลยโคตรตึงอ่ะทุกคนเอ้ยมาดิ อือหือเยอะเกินว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะ ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อเก้านะคนเออคือแบบดูโห แล้วแบบใครที่มีตัวตัวละครแบบแนวอ่าคริสต์มาสอะทุกคนแนวซันตาคลอสอะไรพวกนี้บอกเลยใส่กับพวกปืน Holiday เนี่ยโคตรแจ่มแมวเออสุดเกินไปเป้าดูอื้อหือเอฟเฟกต์น้ำแข็งเอาฮะเกินไป ไปทุกคนไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมไป ผมก็ได้แต้มทั้งหมดหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าทุกคน เออ ดู เต้นโชว์ด้วยปื้อปั๊บ ปื๊บปื๊บอ๋อเกินไปนะ ไป ไปดู kill ของผมกันดีกว่านะครับผม ผมได้ kill ทั้งหมดสิบเจ็ด kill ฮ่อเกินไปเปล่า ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมปืนมันค่อนข้างจะสวยแล้วก็ปืนดีด้วยนะผมแล้วมันมาปีละรอบเท่านั้นนะทุกคนเออใครจะจัดก็รีบจัดกันนะครับผมเพราะว่าโอกาสแบบแบบเนี้ยมันต้องรอหนึ่งปีต่อหนึ่งครั้งเลยนะทุกคนเออแบบนานมากเลยนะผมกว่ามันจะมาเนี่ยเพราะมันแบบมาทุกสิ้นปีนะครับผมทุกคนต้องรอทุกสิ้นปีถ้าทุกคนไม่ได้จัดเนี่ยเออก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายเฟล
バットメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah. I don't got.